ครับคลิปนี้อาทิตย์พรสิมาเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวครับผีผีสางสางให้ฟังพี่น้องครับ เรื่องของผีกะนะครับ พี่น้องอืมผีกะมีหลายอย่างครับผีกะมูดผีอิหยังละพี่น้องผีกะนี่ก็อยู่ในจำพวกของผีปอบ แต่ว่าทางภาคเหนือเขาเรียกผีกะทางอีสานเขาเรียกผีปอบนะพี่น้องเนาะอืมเรื่องนี้เกิดขึ้นทางภาคเหนือพี่น้องนะครับอืมทางอ่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอ่าผู้เว้าให้ฟังก็คืออ่าพ่อใหญ่ลาดละอดีตพ่อตาคอยพี่น้องอืมสมัยก่อนนะครับ พี่น้องครับ สมัยก่อนนะครับมีการขายผีเด้อ่าเรื่องจริงครับ เอาผีมาขาย สมัยก่อนนี่คนจะบ่ค่อยอันนับถือพระปานใดดอกพี่น้องครับ นับถือผีอ่าบูชาผีอ่าสิเป็นผีปู่ตาแน่ผีกะแน่อ่าบางคนเลี้ยงผีกะก็มีความเชื่อว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับมีอยู่มีกินก็ว่ากันไปนะเป็นความเชื่อพี่น้องครับกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องครับ มีการขายผีพี่น้องครับ อืมบ่แม่นไปนินทาผีเด้พี่น้องครับ ขายผีคือเอาผีมาขายให้ อืมอ่าแบกเขาเรียกว่าหาบตะกร้ามาขาย ในตะกร้านี่ก็สิมีอ่าเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นหมอยน้อยนะครับ เป็นหมอยน้อยนะครับอ่ามีผีจักโตจักโตคนสมัยก่อนนี่นะพี่น้องครับ เขาสิบ่ขีดหัวกันเด้พี่น้อง อันนี้เรื่องเกิดมาเป็นร้อยกว่าปีเด้พี่น้องครับ อันนี้กับผู้เว้าฟังกันนี่ละอืมเพิ่นก็อ่าจากโลกไปเนี่ยจากโลกไปแล้ว อืมอดีตพ่อตาคอยสมัยก่อนคอยไปอยู่อุตรดิตถ์มีเรื่องเล่าหลายหลายอย่างพี่น้องครับทางเหนือนะเพิ่นบอกฟังว่า สมัยก่อนมีการขายผีก็คือเอาผีหาบมาขาย คือหาบขายไอ้ขนมปลาจีนไข่เต้าล่ะ อ่า มีผีมาขาย มีผีมาขายแบบนี้เพราะสมัยก่อนนี่เขาบ่อนนั่นเด้เขาเขานับถือผีเขาหูเด้เขาบ่ตัวกันเด้พี่น้องครับขายเมดแล้วก็คือเมดแล้วเด้อามาจักไข่จักไข่เมดจะเมดแต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าผีมันมีบ่อยู่ในนั้นนะครับ แต่ว่าในหม้อน่ะมีผีอ่าหม้อน่ะมีผีนะครับ พี่น้องผีกะอ่ามียายหนึ่งนะครับ เพิ่นก็ซื้อไปอ่าจักบาทจักสลึงเด้สมัยก่อนจักสตังค์เด้ซื้อซื้อผีไปเนี่ยเอาไปเลี้ยงอ่าเจอผีดีก็ดีครับ เจอผีบ่ดีบ่ให้คุณก็เอาไปทิ้งบ่ได้เด้พี่น้องครับมันสิเกิดโทษเพิ่นว่านะต้องเอาไปขายต่ออืมเอาไปเทิร์นปันรถเออเนาะดีเนาะ <laughs> อ่าก็มีคนซื้อไป ยายนี่นะครับ เป็นผู้ซื้อไปนี่เป็นหมอลำเป็นลิเกนะครับเป็นนักแสดง อ่าเป็นนักแสดง ซื้อไป เออ แล้วก็เอาไปเลี้ยง อืมเอาไปเลี้ยง เพิ่นก็เลี้ยงว่าให้คุณเด้อนะครับมีหยังกะเอื้นกินเอื้นนั่นเอื้นนี่ อ่าเป็นคนผู้ให้ผู้ให้ อ่า ดำบ่ดำบ่พอครับแหล่บ่แหล่บ่แหล่ แหล่สาวแหล่บ้านนาอืมแต่ว่า บัดเอาผีไปเลี้ยงพี่น้องครับ อ่า ตอนกลางคืนนี่ หรือว่าเอาไปห้องไปล่ำนี่งามงามงามนางสาวไทยนางสาวจักรวาลก็งามบ่สู้เล่าอืม แต่ว่าผู้อยากฮู้นี่ว่า อ่าเป็นจังไดนี่ ยามค่ำคืนนี่โก้งโค้งเบิ่ง สิเห็น ลิงคือลิงนี่สองโตนี่อยู่ข้างๆจับอยู่บาไหลนี่ก็เลียเลียหน้าเลียตา เออเฮ็ดให้สวยเฮ็ดให้งามก็เออไปเป็นผีกะว่าซั่นเพิ่นว่า อืมเลี้ยงดีก็ดีเด้เลี้ยงบ่ดีเด้สับไตใส่พุกนี่บ่ยั้ง เออ เอาไปเอามาพี่น้องครับ เอ่อไปลำไปลำก่อนไปลำ งามงามจากคนผู้ให้ไปเป็นคนงาม เออผู้บ่าวก็มาติดอืมผู้นี้ก็มาติดบ่เนี่ย โอ้ ยามเศร้าๆยามอิหยังอยู่บ้านนี่ก็กันไดหัวกันไดหรือว่าบ้านนี่โบ้ยนะครับพี่น้องมันแผลบๆพุ่นล่ะผู้บ่าวมาก็ตูดดากตูดดาก อืมอ่ามานั่งพุ่นแล้ว มานั่งมาจีบโอ้ยบุเวียนเวียนมาอืมลายให้ลายขาดพี่น้องเออ มางามคักงามแน่แท้ อืมหนุ่มใหญ่ก็มาขนาดมีเมียแล้วก็ยังมาหาอืม งามเนาะคุณว่า อืม อยู่ไปอยู่ไปพี่น้องป้องไปนะครับอืมมีผู้บ่าวมาติดผู้ดึงอ่าทำงานราชการ กับบ่ฮู้งานราชการยังดอกคุณนะ อ่า ก็สิไปเบิ่งหมอลำมาละพ้อกันนั่นละอืมไปลำนั่นละอืม หรือว่าเป็นลิเกบ่ฮู้จัก มายามอยู่บ้านบ่เนี่ย อ่าพ่อใหญ่หนึ่งกับหัวล้านหมกขวคือข่อยละก็นั่งเว้าโอ้ยอันเจ้าคือบ่ตาฮักแท้อืมจังสั่นจีบเนาะพี่น้องอืมขายขนมจีบเอามาข่อยได้ข่อยสิดูแลเจ้าจังซั่นไอ้บ่ได้เด้บ่ได้เด้ผู้หนึ่งก็เถียงกันสิฆ่ากันตาย ข่อยมักข่อยเห็นก่อนนี่เห็นยามใดข่อยเห็นแต่ออกมาจากลูกท้องพุ่นล่ะพุ่นว่าอืมไม่ <laughs> ธรรมดาพี่น้องครับอืม มันตามืดตามัวอืมหูหนวก ไปเห็นผู้บ่าวมาบัดนี้ ทั้งชุดราชการมาบัดนี้โอ้บัดนี้ ฟ้าวออกมาพุ่นเด้อ หัวล้านหัวขาวหูจักก็ ข้ามหัวเลยพุ่นน่ะดีบ่ถืกหัวล้านพ่อใหญ่นั่น เสื้อนออกมาเสื้อนมันผู้บ่าวมาหน้าบันไดขึ้นบ้านปั๊บฉันขอแนะนำนะคะ นี่คือสามีฉันเพิ่นว่าห่วยไปได้กับยั่นใดเพิ่นว่ามานั่งเฝ้าซุบื้อซุบื้อบ่ได้ไปปัดปัดใดกับเขาอยู่เพิ่นว่าอืมอยู่ไปอยู่มาแต่บ่เลี้ยงบ่เกียผีผีกะอะล่ะพี่น้องอ่ะบ่เลี้ยงบ่เกียเขาเออเอาไปเอามามีท้องมานี่ออกลูกมาพะยานี่กับบ่ฮู้แล้วของมันเริ่มเสื่อมเด้อพี่น้องครับเพราะว่าบางครั้งเขาบ่ดูแลเขาบ่ให้เขากินแต่ก่อนเคยบูชาให้นั่นให้กินนั่นเฮ็ดนี่บ่เลี้ยงบ่เกียเขาเขาก็ทำโทษเฮาเด้มีโทษอ่ะผัวหนีตอมใจตอมใจคักตอมใจแน่พี่น้องป้องไปโอ้ยกินเหล้ากินยาอืมคิดฮอดผัวผัวหนีบ่ดูแลจากคนงามบ่นี่กลับมาเป็นผู้ให้ผู้ให้ตื่มกว่าเก่าบ่นี่อยู่ไปอยู่มาพี่น้องป้องไปนะครับอ่าป่วยย่างบ่ได้ป่วยบ่ออกมาอ่าอยากกินนั่นกินนี่ก็ให้ลูกให้เต้าไปซื้อของสดๆไก่ในหยังแน่เนาะนะครับลูกหลานไปซื้อกินเหล้าอ่าเมาเหล้าเมายาคักอืมของบ่ดีเนี่ยก็ได้อ่าปานลำยองเอาไปเอามาพี่น้องครับอยู่ไปบ่โดนตื่นเช้ามามีคนไปพ้อว่าตายแล้วตายเมื่อคืนเมื่อคืนยังมันยังเว้ากันอยู่เด้ตายย่อมเศร้านี่มาปาดมาคือเน่าไว้แท้ร่างกายเขียวเน่าคือคนตายมาโดนแล้วเป็นปีๆแล้วเหม็นหึงอ่าทั้งหนอนทั้งหยังนี่เจาะยื้อยื้อออกมาอยู่พี่น้องครับเอ้านำมาบอกพี่น้องป้องไปฟังกันเวลามันหน่อยพี่น้องครับถ้าเวลามันหลายสิบอกให้ฟังหลายกว่านี้เพราะว่าอืมเอาแบบตัวเราตัดตอนเอาพี่น้องเด้อจังไดอ่าเวรกรรมยังมีจริงสิ่งลี้ลับมีจริงพี่น้องครับอ่ะกัมมุนาวรติโลโกพี่น้องครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเฮ็ดจังไดได้อย่างสั้นทุกท่านมีความสุขโชคดีสวัสดีครับ